สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่บ่าวก๊อตหกล้อซิ่งครับ วันนี้พี่น้อยเขาได้อะไรมาเอ่ย
เอาดีๆ ก่อน
พดน้อยร้อยเมียครับผม โอ้ย พี่ได้ฉายาใหม่นะครับ
ข้อยสิเล่าให้ฟัง ข้อยอยู่บ้านน่ะ ข้อยบ่ได้ม่วนส่ำนี้ซ้ำ
นี่ครับ
มีแต่เวียก โอ้ย
วันนี้จะซอยจุกันครับ
ก้อย ก้อย ก้อย
จุน้ำเนาะ
ไอ้ลูกค้าบอกว่าก้อย
ลูกค้า ลูกค้า อย่าลูกค้า วันนี้จะก้อยครับผม เราก็มีน้ำเครื่องดื่มชูกำลังครับ ขวดใหญ่
เขา
น้ำปานะ
น้ำเขามัก น้ำเขามัก
น้ำปานะ น้ำปานะ หันออก หันออก อยู่นี่ อุ้ย
บักวัด กูแทงนะบาดนี้นะ
<laughs>
มึง
มันขึ้นลมดูแต่ว่า ผมก็กินเป๊ปซี่ครับผม
เขาเฮ็ดหยังวะนี่วะ ขวดเหล้าเขาหมดนี่คือ
ไหน
อย่าไปยุ่งกับของเขาเลย ครับ วันนี้พ่อครัวน้อยลงมือเองครับผม
ก้อย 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 เอาแบบเหนียวๆ เลยเฮา
พ่อครัวน้อยลงมือเองครับผม
เว้ย แก้ว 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 อันผู้ใดย่านเมียนี่ไปไกลๆ เด้อ
อ๋อ
นี่ครับ
ข่อยบ่คบ
วิธีแรกครับ
ย่านเมียเลย
บ่ได้ย่านหรอก แค่เกรงใจซื่อ
ตะเปียงเขา เอาลงกลุ่มเลย ฮะ เอาลงกลุ่มไลน์เขาเลย มาได้กินข้าวนำกันว่าจังซี่
มาเด้อซอยจุ
มาเด้อซอยจุ เอา
มาเด้อซอยจุ
ทางหนองบัวลำภู โอ้ มันคือกินดีกันแท้ไว้
นี่ครับ เสี่ยน้อยจัดให้ครับ เสี่ยน้อยร้อยเมีย
รูปลงเลยบ่
ตายเลยเหรอ มา
เขาสิว่าข่อยอันนี่บ่
ให้อยู่นำข่อยบ่ต้องนั่นปานนั้น เดี๋ยวข่อยแก้ต่างซอยดอก ข่อยมีปัญหาเดี๋ยวข่อยจัดให้โลด ถืกผิดเว้ากันใหม่
อันนี้มันบ่แม่นเวลา
โต ใช่ เล่นให้ถูกคนเขาว่านะ
ผมสิได้เอารูปนี้แล้วไปลง YouTube
ฝนตก 3 วันติดเลย
ฮะ
ฝนตก 3 วันติดเลย
ยกมือไหว้ดีครับ สาธุ เอ้ย คนจะ
ตีคน จัดเลยพวกเราอ่ะ เออ เล่นให้ถูกคนด้วย
มันเป็นจังซี่เนาะ มันเวลาเปิดมันเด้งดึ๊ดๆๆๆ
ก็ใช่ไง เนื้อสวยๆ ครับผม ตอนเย็นๆ ซอยจุก้อยครับ อันนี้ไว้ยังไว้ก้อย
ตำแหน่งเด้อ ตำแหน่ง แบบนี้ยกตำแหน่งให้เลยเด้อ บางๆ เด้อ ไปเรื่อยๆ เด้อ คันหนักนี่ข่อยกลับบ้านก่อนเด้อ
นี่ครับ เสี่ยน้อยจัดให้ครับวันนี้ เสี่ยน้อยร้อยเมีย
เฮ้ย เมียเดียวนึงดอกเว้ย
นั่นวะ แล้วที่ซ่อนๆ ไว้ล่ะ
เฮ้ย มันบ่เกี่ยว เดี๋ยวความลับแตก
มีเมียน้อย
ถูกต้องครับ ถูกต้อง บาดแจ๋วเลยป๋าเปียก มือหน่อยมา ใส่ส่วนเท่านั้นแล้ว
เสี่ยน้อยบอกวันนี้ต้องเลียมือกันแทบทุกคนครับ นี่ครับ ขั้นตอนแรกแล่เนี้ย เฮ้ย เฮ็ดจุจักหน่อยเนี่ยนะหน่อย
เออ
เอาอีกจะครึ่งโลบ่สัตว์
เอาละ
คนหลายเด้
ขอไปซื้อเขาจักอัน 100 ก็ได้
เออ 100 ก็ได้ร้านนี้ง่ายๆ ร้านนี้ กูพาผู้ใดไปจีบสาวบางงอนนั่นวะ จีบแม่ค้า <laughs> ผู้ใดวะ
งามบ่งามบ่คน
งามหลาย
กะบ่นั่นดอก แต่ว่าไป อันนี้เพิ่นไปหยอกเพิ่นแหม
เว้าหยอกให้ลาวเขิน
มันกอดไปบ่วะ
บ่
ร้าน
นี่ครับ วิธีการหั่นครับผม
มันมีอัน
บางๆ เด้อ มันหนักเด้อนั่นเด้อ
อ๋อ มันมีอันตวงพอดีนะ
พ่อใหญ่คิดกันย่างวนสองรอบสามรอบแล้วให้เราก่อนแม่
โอ้ย เฮาเก็บอันนี้อยู่
เก็บขยะอยู่
เอาก่อน
เก็บอันนี้ก่อน ไอ้เปียก ไอ้เปียก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่ครับ
เดี๋ยวเด็กครับ
วิธีการก้อยครับ วันนี้มาดูก้อยสูตรเลียมือครับผม
เฮ้ย ลองเบิ่ง
แซ่บหลายย่างเด้าไปแล้ว เราบอก
เออ เสียแต่มันบ่มีดีตัวนี้
นี่ เนี่ย
เอามาเบิดเรียบร้อยแล้ว
เพียบ่ บ่มีดี
ต้องไปซื้อ
รอดูขั้นตอนต่อไปครับผม
ดูเนี่ยปุ๊บ มารอบตัวสรอกปุ๊บ เดี๋ยวสรอกเธอตะกา พูดกันเลยกลุย
ยี่ หยับจะนับ
ยับเมียนเลย
หยับเมียนเต
แล้วอยู่ในมาเป้น
เดี๋ยวแบบเบาๆ เลยให้ประมาณสัก
เอาแม่ เอาแม่ ถ่ายรูปแม่ ลงไลน์หรือเปล่า
ลงแล้ว
เอาอีกนะวะ ก้อยเด้อ ก้อยเด้อ ไป เอาลงไลน์รูปนะวะ เห็นพ่อครัวบ่ เห็นพ่อครัวบ่
เห็น
บ่เห็นข่อยปรับใหม่เด้
ขั้นตอนที่สองใส่เลียดแล้วครับ
อันนี้เพี้ยแก่ แต่ว่าใส่ให้มันหอมๆ พอมี กินวัวก็ต้องมีขี้วัวเนาะ เอาสักหน่อยเนาะ มี
ไม่ใช่ขี้วัว เขาเอิ้นว่า คาราเมลงัว
อ๋อ มันจะได้มีกลิ่นหอมๆ นิดนึง หอมขี้วัวขี้ควายหน่อยนะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายก็เหม็นหลาย คือขี้คนนี่แหละครับว่า อ่ะ ย้อยๆ ใส่หน่อยนะ ย้อยๆๆ อ้าว พอ เพราะว่ามันออกจากเหม็นๆ เพราะว่าอันนี้ขี้แก่มันบ่คือขี้อ่อนบ้านเฮาเด้อ แต่ขี้อ่อนบ้านเฮานี่ใส่หลายแซ่บหลายแฮงแซ่บ
ที่สำเร็จนี่ว่า
ฝากติดตามนำเฟซบุ๊กพดน้อย
ร้อยเมีย
แต่ก็บ่มีดอก เฮ็ดงานหลายบ่ค่อยมีปานใดดอก เฟซบุ๊กเฟซหยังกับเขานั่นน่ะ <laughs> หัวหาสิแตก <laughs> หากูละร้อนแล้วกูใส่หยัง
เอา อัดดิบเลยบ่
บักพริกแล้ว บักพริกบ่ทันใส่
พริกก่อนเด้อ ดิบ มักเผ็ดบ่ครับ มักเผ็ดบ่
มาก มากหลาย มากหลาย
เผ็ดเนี่ยเดี๋ยวบักพริกสด
เดี๋ยวเด้อ อย่าฟ้าว อย่าตีเด้อ เดี๋ยวใส่ก่อน อย่าฟ้าวตี อันนี้แค่กลางๆ
อ๋อ
บัดนี้ตามด้วยข้าวคั่ว อันนี้ข้าวคั่วกับบ่แม่นข้าวคั่วบ้านเฮาที่ตำนะ มันเป็นข้าวคั่วบดออกมาจาก มันเป็นเครื่องบด เพราะว่าถ้าข้าวคั่วบ้านเฮามันจะออกจาก มันจะสุกๆ เหลืองๆ เนาะบ้านเฮาเนาะ เพราะว่าขั่วด้วยมือ คั่วด้วยเตาอันนี้
อันนี้ข้าวคั่วบดผ่านในโรงงานแบบอัน
อันนั้นลอบอันนั้นลอบ
ISO
เออผ่าน ISO
1,400 14,000
14,000กับ2,100
นั่นแมน
อัน2,100นี่เงินติดหนี้เด้เงินติดหนี้เด้ 2,100
ถูกต้อง
ครับ
คนไทยทุกคนติดหนี้เบิดละ
เอ อเป็นหนี้เบิดแล้ว
คลอดออกมาแอะแอะ
ลุงข้างบ้านรู้สึกว่าจะขางหนี้หลายแห้งแห้งลุงข้างบ้านนี่
อย่าดึงเข้ามา
ห้ามนี่โอ้ยลุงข้างบ้านกู
อย่าดึง อ๋อลุงข้างบ้านลุงเหรออ๋อกูก็สร้างลุงข้างบ้านลุงแค่กันละ
เอ อ กูสั่งลุงข้างบ้านกูนี่ห้ามมึงสั่งแต่หนีให้กู
ซุกซุกหรือดิบเนี่ย
ดิบเลยครับมื้อนี้กินก้อยครับ
จัดไป
นี่
ขันอยากสุกขันอยากให้หอมปึ๊บ
ขัดทุกกันรออีกจัก4-5
อย่า
มื้อหมดละ 3-4
บ่เอา
อย่า
มื้อหมดละ
ไปคั่วก็ได้
อันยาดารามาเด้อ
เยอะ
เขาเนี่ย
บ่ไอ้เอาไปคั่วก็ได้
ดารามาเด้อคือกินดิบ
อันนี้นี่เนื้อไดโนเสาร์เด้นี่เนื้อไดโนเสาร์บางนึงเพิ่งไปคล้องคอมาได้
เนื้อเนื้อ อ๋อ
อืม
ขนาดขวดที่สองเลยนะ
<laughs>
ถ้าขวดสามขวดสี่เปิดนี่เปลี่ยนจังไดวะ
ไม่ แก้ทรงเต้นแล้วครับ
นี่ครับ
ครับ
ละ
วิธีการเฮ็ดครับก้อยเนี่ยสูตรเลี่ยนิ้ว
เหลือแต่ข้าวเหนียวเนาะบ่เอามาเนาะ
นั่น
ข้าวเหนียว
บอกว่าที่เขากินกับแกล้ม
กับแกล
แก้เมื่อยมื้อนี่เมื่อยหลายมื้อนี่เมื่อยแห้ง
บ
บ่ลืมคิดพ้อ
คอกบักใหญ่คอก ประมาณจัก400 โล500 โลซอยกันเบ็ดเฮ็ดกักไหลจนมือแห้งมือเหี่ยวบ่ายนมเที่ยใดห้องให้ยามนั้น
จัง จังแล้ว
จับจังลิ้นพันกันแล้ว
โอ้ลืมใส่ผงชูรสผงนัวเด้อนี่ผงนัวเด้อ
ใส่หน่อยใส่ ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หน่อย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ผม
โอ้
ขึ้นหน่อยแท้ขึ้นหน่อยแท้
นี
น้อยพ่อแล้วกำลังแซ่บ
หัว
หลายบ่อยาก
หัวกำลังลาดเลย
มีผมอยู่ทั้งหัว
อันล้นทั้งหัวกับพ่อแห้งได้จะให้อันล่างล้นหลายถอ คน
คุณลนคุณลนคุณลนแล้วครับนี่ครับ สี
โอ้เขาทาปานเรือเด้อขันใหญ่กว่านี้ว่าแม่นเรือแท้ๆแล้ววะ
จัดจานสวยๆนะมันเนี่ย
โอ้ยเขาทาแห้งกว่านะ
พี่ใจข่อยขอน้ำเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงรีนกัน
อียิปต์อ่ะ
ว้ายเจ้าคือท่านสมัยคือข่อย
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะชิมก่อนครับ
ก็ เอาโค้กกันหน่อย เดี๋ยวเอาโค้กก่อน
เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน
เดี๋ยวโค้กก่อน
ก่อนจะชิมมันต้อง
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
ล้าง
เดี๋ยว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 
นี่โค้กอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเนี่ย
ตีให้ตีให้ตี
ใช้ได้ใช้ได้
รอบนี้ให้ตีรอบนี้ให้ตีอย่าเฝ้าลงมาตีว่าแซ่บให้ตีก่อน
น้ำปลาจักหน่อยก็ตัดไป
เดี๋ยวจะเฝ้าให้มันเอกฉันท์ก่อน
น้ำปลาจังหน่อยยัง
ถ้ากินเนื้อเขาบ่ใส่น้ำปลาเด้
ไอ้เปียก เกลือ
มันจะคาว
เกียร์
เกลือใส่เกลือเลย
เอาจังหน่อยเนาะ
ใส่เกียร์นี่ครับ ล่องคอครับผม
เอา
เอ้ยนี่ไงถึงเกียร์แล้ว
เอ๊ะพอดีนะจักหน่อยนั่นน่ะเอ๊ะโอเค
มันคือหน่อยคือเดี๋ยวเอาไม่มันอีกจังหน่อยเห็นบ่
จักหน่อยบอกว่า จักหน่อยพอละ
เดี๋ยว
<laughs>
มาได้ว่าพลาดเลยเนาะ
เนี่ยโอ้ดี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 แต่ว่าคัน
นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ
คืออะไรมันวะคืออะไรมันวะ
โอเคโอเคแต่ว่าคันมีบีผมนี่โอ้ได้การเลย
บรรยากาศยามเย็นๆครับของ
เขาต้องซื้อพีสำเร็จ
แม่นขาดบีเฮา
ทีมงาน
มา
แม่นเราต้อง
รถบรรทุกกันวันนี้ได้
ใช้มือนะ
พักผ่อน ก็มาก้อยเนื้อสู่กันกินครับผม
ขอบคุณครับ
อะไรนี่อีหยังวะ
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้บ่าวก็ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม
หา เกือบแล้วกู
รัก FC ทุกคนครับผม